สวัสดีครับ ผมปอภาคภูมิบุรณถาวรนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมลดเบาหวานให้เบาใจนะครับหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ทำให้คุณได้รู้จักและตระหนักเกี่ยวกับโรคเบาหวานให้มากขึ้น ว่าถ้าเป็นแล้วจะอยู่กับมันได้อย่างไร ป้องกันและรักษาได้อย่างไรครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทสามนะครับ ผมพาผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาฟังคำปรึกษาพร้อมคำแนะนำแบบเจาะลึกจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเบาหวานโดยตรงครับ
คนไข้เข้ามาหนึ่งท่านตามที่คุณหมอนัดนะคะ มาถึงเราก็จะมาวัดความดันก่อน ดูว่าน้ำหนักเป็นยังไง ความดันดีไหม ส่วนสูงเป็นยังไง ดูดัชนีมวลกายว่าสมดุลหรือเปล่าอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพาคนไข้ไปเจาะเลือด เจาะดูน้ำตาลปลายนิ้วเนี่ย เพื่อที่จะดูว่าเราคุมอาหารดีไหม น้ำตาลปัจจุบันเราเป็นยังไง แล้วก็มีเจาะเลือด ที่ตรงเส้นเลือดนี้ด้วย เพื่อที่จะดูระดับของน้ำตาลสะสมไขมันที่เราติดตามดูว่าถ้าเราควบคุมดีระดับน้ำตาลเราดี ก็แสดงว่าผลการรักษาเราดีขึ้น ระหว่างรอผลเราก็จะพาคนไข้มาตรวจเท้าดูว่าระบบประสาทส่วนปลายเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็สอนเรื่องการดูแลรักษาเท้าค่ะ
เอ่อทั้งห้าท่านเนี่ยมีสี่คนเป็นเบาหวาน อีกคนหนึ่งไม่ได้เป็นเบาหวาน เป็นเฉพาะความดันและไขมัน ทั้งสี่ท่านที่เป็นเบาหวานนั้นเนี่ยก็มีส่วนใหญ่ก็ยังคุมเบาหวานไม่ได้ดี คือไม่มีความรู้เกี่ยวกับเบาหวานเท่าไหร่นัก วันนี้ผมได้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินของโรค ลักษณะของโรคเบาหวาน เอ่อ ให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องยา เรื่องการออกกำลังกาย เรื่องอาหารต่างๆ แล้วก็ทำอย่างไรที่จะให้สู่บรรลุเป้าหมายในการควบคุมเบาหวาน แล้วก็ถ้าพอเขาบรรลุเป้าหมายการควบคุมเบาหวานแล้วเนี่ย จะเกิดผลดีต่อเขายังไงบ้าง เขาจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างต่อการควบคุมเบาหวานให้ดีขึ้น รู้จัก เอ วัน ซี ไหม ไม่รู้จักเลย เอ วัน ซี เนี่ยเป็นน้ำตาลที่จับกับเม็ดเลือดแดง คนเราเนี่ยจะมีเม็ดเลือดแดงอยู่ประมาณ สี่ห้า ล้านตัว ในผู้หญิงเนี่ยประมาณ สี่ ล้าน ผู้ชายจะ ห้า ล้าน คุณที่ติดตามอาจจะ หก ล้านเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย มันจะหมุนเวียนตลอด เม็ดเลือดแดงจะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เม็ดเลือดแดงที่สร้างออกจากไขกระดูก เวลาปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด ในน้ำเหลืองจะมีน้ำตาลอยู่ งั้นถ้าน้ำตาลมีแค่ไหน จะมีจำนวนหนึ่งที่ไปจับกับเม็ดเลือดแดงปริมาณหนึ่ง แล้วจับแล้วเนี่ยมันก็จะติดแน่นตลอดจนกระทั่งเม็ดเลือดแดงตัวนั้นแก่ตาย คนปกติเนี่ยน้ำตาลในเลือดประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้า คนปกติให้กินยังไงก็ตามน้ำตาลไม่ควรจะเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ จะทำให้ เอ วัน ซี ที่เราวัดจากน้ำตาลเม็ดเลือดแดงเนี่ยอยู่ระหว่าง สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เอ วัน ซี เนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นน้ำตาลสะสมก็ใช่เป็นน้ำตาลสะสมที่เราวัดจากเม็ดเลือดแดง เนื่องจากเม็ดเลือดแดงมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จึงเป็นเสมือนค่าเฉลี่ยน้ำตาลในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา อย่างของคุณรุจาภาเนี่ยน้ำตาล เอ วัน ซี ห้าจุดห้า อี เอ จี ที่เราคำนวณมาแล้วได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เข้าใจนะฮะ ห้าจุดห้า เนี่ยค่าปกติอยู่ถึง สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงว่ายังปกติอยู่ เอ วัน ซี ที่มากกว่า หกจุดห้า เราจะวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน ทั้งสี่ท่านที่เป็นเบาหวานนั้นนะฮะ ถ้าเข้าใจเขายังคุมเบาหวานได้ดีได้ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นทุกคน มีบางคนมีคนคนหนึ่งเนี่ยอายุยังน้อยอยู่น้ำอายุประมาณ สามสิบห้า ถ้าสามารถลดน้ำหนักลงมาได้ ถึงแม้อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยหนึ่ง แต่พยายามลดน้ำหนักลงมาให้ได้ดีเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะลดหรือคุมเบาหวานหรือมีโอกาสที่จะให้หายได้จากเบาหวานเลย
หลังจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งห้าท่านครับมีโอกาสได้รับคำปรึกษาพร้อมคำแนะนำดีๆนะครับจากผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของเบาหวานโดยตรงนะครับเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันดีกว่าว่าแต่ละท่านนั้นมีความรู้สึกเป็นอย่างไรครั้งที่แล้วกับครั้งนี้แตกต่างกันอย่างไรและตอนนี้ครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่พี่สุโชคท่านแรกครับพี่สุโชคครับวันนี้มารับคำแนะนำพร้อมคำปรึกษาเป็นยังไงบ้างครับพี่สุโชคครับ
ดีครับ ได้รับความรู้ความเข้าใจความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นครับ
อืม ถามกับพี่สุโชคนิดนึงครับตัวเลขครับเอาก่อนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมก่อนจำตัวเลขได้ไหมครั้งแรก
ได้ครับ
ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมเท่าไหร่ครับ
วันนั้นได้หนึ่งร้อยหกสิบสามครับ
หนึ่งร้อยหกสิบสาม
ครับ
นี่คือก่อนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วพอตรวจหนึ่งร้อยหกสิบสามเหลือเท่าไหร่ครับ
วันนี้เหลือร้อยสามสิบเอ็ดครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดพอใจหรือไม่พอใจครับ
ยังไม่พอใจครับ
ยังไม่พอใจตัวเลข
เพราะเราสัญญาว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบหกอ่าจำได้นะครับท่านถัดมาครับนั่งใกล้ๆผมแล้วนะครับพี่เข็มจีราพี่เข็มจีราครับเป็นยังไงมีโอกาสมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญพร้อมรับคำแนะนำดีๆเรื่องเบาหวานโดยตรงวันนี้ได้ความรู้มากน้อยขนาดไหนครับ
มากค่ะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลย <chuckles>
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าโอ้เมื่อกี้ผมแอบดูพี่เข็มจีรานะตั้งใจมาก
เพราะว่าทุกอย่างมันข้องใจ ใช่ใช่ค่ะ ข้องใจมาตั้งนานแล้ว วันนี้เพิ่งกระจ่างเยอะขึ้น
เมื่อกี้ผมนั่งฟังโอ้ข้อมูลคุณหมอละเอียดมากย้อนกลับไปครับพี่เข็มจีราครับตัวเลขในการตรวจสุขภาพใหญ่ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จำตัวเลขน้ำตาลในเลือดได้หรือไม่ครับ
ค่ะร้อยแปดสิบ ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้ตรวจแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
ร้อยสี่สิบ
ทุ ร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ลดลงมาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เป้าหมายเหมือนเดิมไหมครับ
ค่ะเป้าหมาย
หนึ่งร้อยเท่าไหร่เอ่ย
หกสิบหนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่ากับพี่สุโชคนะครับ
ค่ะ
มั่นใจว่าทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้แน่นอนนะครับ มาที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมท่านถัดมานะครับ เมื่อสักครู่แอบเห็นคุณหมอทักเรื่องน้ำหนักตัวเหมือนกัน คุณพี่ทิติธรรมครับ คุณหมอทักอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้พอเห็นน้ำหนักตัวของพี่ทิติธรรมครับ
ก็ทักว่าน้ำหนักตัวเยอะครับ
อืม
ให้ลดน้ำหนักลง
อ่า
แล้วน้ำตาลเบาหวานก็จะดีขึ้น โดยไม่ต้องใช้ยาครับ
อืม คือมันสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ครับ
น้ำหนักกับเรื่องของน้ำตาลในเลือดถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวเลขวันนี้พอใจหรือไม่พอใจครับ
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
วันนี้วัดออกมาตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อ วันนี้วัดได้ ร้อยห้าสิบหกครับ
ร้อยห้าสิบหก
ครับผม
ครั้งแรกพอจำได้ไหมครับ
ครั้งแรก ร้อยแปดสิบสี่ ครับ
เขาถือว่าลงมาแต่ยังไม่พอใจ
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบหก คือเป้าหมายของพี่ทิติธรรมเช่นเดียวกัน
ครับ
ขอให้ทำได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ถัดมาครับอันนี้ผมจำได้พี่สุนทรีวันก่อนไปเยี่ยมบ้านมา กลางวันก็ทำงาน กลางคืนก็ร้องเพลง โดนคุณหมอบ่นไหมรับประทานนู่นนั่นนี่ตอนกลางคืน
ก็ คือ คือโดนบ่นในที่ว่า กินนอนไม่เหมือน ไม่เหมือนคนปกติมากกว่าทำให้
อ่าทำงานหนักนิดนึง
คือกลางคืนทำงานกลางคืนไม่ได้นอนพักผ่อน
ครับ
ก็จะผิดเวล่ำเวลาทำให้
อืม
การดูแลยากใช่
อ่ะตัวเลขเป็นยังไงครับวันนี้ครับ
อืม ก็น่าจะอยากจะปกติกว่านี้
อยากจะปกติกันนี้เป้าหมาย
ใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบหก แน่นอน
ค่ะ เอาสัก ร้อยสิบห้ายี่สิบ
ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ นี่น้อยกว่าสามท่านที่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ขอให้ทำได้นะครับ แล้วจะรอดู
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อ่ะ ขอบคุณมากเลยครับ พี่รุจาภานะครับพลาดในการตรวจสุขภาพใหญ่ครั้งที่หนึ่งไปเพราะว่าติดภารกิจนิดหน่อย แล้วก็ครั้งนี้ครับมีโอกาสได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลพญาไทสาม เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของพี่รุจาภาดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผลการตรวจเมื่อกี้ พอออกคุณหมอพูดออกมาเห็นพี่ยิ้มแย้มมีความสุข ทุกคนในห้องแฮปปี้ ผลออกมาเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ โอ้โฮ ดีใจมากเลยค่ะคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรเลยปกติ
อืม ไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
แล้วอาการที่มันเป็นผลข้างเคียงตอนแรกที่เรานึกที่มีอาการคันมีอะไรแบบนี้
น้ำตา ก็ ค่ะ ๆทีแรก
อาจจะมาเรื่องจากความหวานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะก็เวลาทานหวานมาก
อืม
ๆ จะมีอาการคันเลยค่ะ แล้วก็ปวดศีรษะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
นี้คุณหมอก็บอกว่าไม่ ไม่มี ไม่ใช่แล้วก็
อืม
ค่าอะไรก็ดีหมด
ดีใจไหมครับ
ก็ ดีใจค่ะ
เมื่อกี้แอบฟังเหมือนกันเห็นทุกคนในห้องแอบปรบมือด้วย
ค่ะ <chuckles> ดีใจมากค่ะ
ดีใจเลยใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างที่บอกหนึ่งเรื่องที่คุณหมอเตือนเมื่อกี้ เรื่องอาหารการกินควรปรับนิดๆหน่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าไขมันสูงอะค่ะ
อืม
มีไขมันตัว ตัวไม่ดีอะค่ะเยอะอือฮึ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ค่ะ
ขอให้รักษาสุขภาพดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ หลังจากที่คุณรุจภาได้พบแพทย์ตรวจสุขภาพอย่างละเอียดแล้ว ทางแพทย์แจ้งว่าไม่ได้เป็นโรคเบาหวานอย่างที่คุณรุจภาได้สันนิษฐานจากอาการที่ตัวเองเป็น ทำให้คุณรุจภาไม่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับสำหรับกิจกรรมลดเบาหวานให้เบาใจ และต้องมารอดูนะครับว่าผลของการเข้าร่วมโครงการลดเบาหวานให้เบาใจของทั้ง ห้า ท่าน สเต็ปต่อๆไปนั้นจะเป็นอย่างไรกับโครงการของเราได้ที่นี่ที่เดียว ครั้งหน้าเจอกันครับ ครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ